สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมาดูวิธีการนะครับเข้าไปตรวจสอบนะครับ แพทยสภานะครับ แพทย์พยาบาลครับวิธีการเช็คสิทธิ์แพทย์พยาบาลหรือว่าการเช็ครายชื่อแพทย์พยาบาลต้องทำอย่างไรนะครับวันนี้ก็มาดูเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอให้เห็นภาพกันเลยนะครับท่านผู้ชมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอนะ โอเคนะครับก็ได้ทำการอัดหน้าจอที่เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ไปที่ Google ไปเลยนะครับกดไปที่ Google เลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมอัดหน้าจอเรียบร้อยนะทีนี้นะครับเราก็ทำการนะครับไป เอานะครับไปทำอะไรหมายถึงว่าไปพิมพ์คำว่าเช็คสิทธิ์แพทยสภานะครับ เดี๋ยวผมก็ยัด อันนี้นะครับหาวิธีการพิมพ์นะครับไปที่ Google Chrome เลยที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับอันนี้ผมแนะนำว่าให้เข้าที่แอป Google เท่านั้นนะครับเราอย่าไปเข้าที่แอปอื่นแอป Chrome มันจะเช็คยาก นะครับต้องเข้าไปที่แอป Google เท่านั้นนะครับกดเข้าไปที่ค้นหานะครับแล้วก็เราก็พิมพ์คำว่าเช็คแพทย์พยาบาล นะครับ เช็คแพทย์พยาบาลเลยนะครับ แล้วเราก็เนี่ยครับเขาบอกว่าคุณสามารถตรวจสอบรายชื่อนะครับแพทย์ได้ที่เว็บไซต์นะครับของแพทย์พยาบาลแพทยสภาเลยที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับ ก็ชื่อนามสกุลและเลขที่ใบนะครับ ประกอบ วิชาชีพนะครับเวชกรรมนะครับกดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไป นะครับทีนี้ เราก็ทำการมากรอกชื่อนามสกุลของเรานะครับชื่อนะครับแล้วก็นามสกุลถ้าใครเป็นภาษาไทยนะถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษกรอกภาษาอังกฤษเลยนะครับอันนี้ของผมเป็นภาษาไทยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาบัตรประชาชนแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็มาดูเลยนะครับ วิธีการเช็คนะครับให้เรากรอกชื่อนามสกุลของเราเข้าไปนะครับ ชื่อของเรานั่นแหละนะครับเราก็กรอกชื่อเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกก่อนนะ อันนี้นะครับ ดูตามนี้ไปเลยนะครับดูตามบัตรประชาชนไปเลยนะครับมันจะมีบอกนะครับเป็นชื่อนามสกุลแล้วก็ไม่ต้องกรอกนายเลยนะครับเป็นชื่อนามสกุลอย่างเดียวนะครับกรอกเข้าไปเลยตรงนี้นะครับดูตามนี้นะครับกรอกเข้าไปตรงนี้นะครับมันจะมีชื่ออยู่ตรงด้านบนดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ แต่ทีนี้เขาจะให้เราทำการมาทำอะไรนะครับ อันนี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำ นะครับขออภัยครับ กดค้นหาเข้าไปนะครับทีนี้นะครับ เขาบอกว่าขออภัยนะครับชื่อสกุลเนี่ยชื่อผมใช่ไหม ชื่อผมนะครับไม่พบข้อมูลที่ท่านตรวจสอบนะครับไม่พบข้อมูลในฐานข้อมูลแพทยสภานะครับอันนี้เป็นชื่อผมนะพีรพลเฉลิมวุฒิที่ผมกรอกไปนะครับและสาเหตุที่ไม่พบคืออะไรนะครับหมายถึงว่า ระบบอะคำตรวจสอบนะค้นหาคำตรวจสอบนะครับตามสะกดให้ถูกต้องปลดตรวจสอบคำสะกดให้ถูกต้องนะครับถ้าเกิดชื่อนามสกุลไม่ถูกต้อง หากยังไม่แจ้งแพทยสภาอาจต้องใช้ชื่อนามสกุลเดิมๆนะครับ แล้วก็ กรณีนะครับสะกดชื่อไม่ถูกต้องแต่ไม่พบชื่อนะครับอาจจะไม่พบชื่อนะครับหากมีข้อสงสัยให้โทรไปที่ 02-590-1887 นะครับแล้วก็อีเมลเนี่ยอีเมลก็จะเป็น TMC แล้วก็ @tmc นะครับจุด or แล้วก็จุด th นะครับในเวลาราชการเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม เราสามารถตรวจสอบให้คนอื่นได้ไหมเราสามารถให้ตรวจสอบให้คนอื่นได้ครับแต่ว่ามันต้องไปรู้ชื่อของเขาก่อนนะครับก่อนที่เราเนี่ย จะตรวจสอบให้คนอื่นเขาได้นะครับเราต้องไป เอาชื่อของคนอื่นเขาก่อนหรือว่าชื่อของพ่อแม่เราหรือว่าชื่อของญาติพี่น้องเราหรือว่าชื่อคนอื่นเขาก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมา ตรวจสอบให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับเป็นชื่อของคนอื่นเขาหรือว่าชื่อพ่อแม่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาชื่อของพ่อแม่กรอกเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับโอเค นะครับก็ฝากกดติดตามไปเลยนะครับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้ที่ผมบอกมาเนี่ยนะครับที่ผมจะมาบอกวันนี้นะครับ ตรวจสอบไปชื่อแพทย์เนี่ยจากฐานข้อมูลใช่ไหม แพทยสภาเนี่ยเขาบอกว่าขออภัยไม่พบชื่อถ้าใครพบชื่อมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแชร์ข้อมูลมาบอกด้วยว่าพบชื่อไหมก็คอมเมนต์มาบอก ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับอันนี้ของผมไม่พบมันจะขึ้นข้อความแบบนี้ตามนี้ไปเลยนะครับถ้าใครพบแล้วมันจะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ มีไว้เพียงนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ